สาวใจฟูคนแห่ช่วย แต่งรูป สมัครงานพร้อมขอบคุณกำลังใจที่ทำให้มีแรงฮึดสู้ น้องดาว เล่าที่มาไวรัลใจฟูคนระดมช่วย แต่งรูป ให้เพื่อใช้สมัครงานพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ทำให้มีแรงฮึดสู้ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นเรื่องราวใจฟูที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ควิลดาเพชรพิรมได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม Lightroom เพื่อให้สมาชิกช่วยแต่งรูปให้เพื่อนำไปใช้สมัครงาน ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนมาช่วยแต่งรูปสวยๆ ให้ทั้งยังคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากอาทิสู้ๆนะครับขอให้ได้งานที่หวังไว้ คอมเมนต์โคตรใจฟูเลยขอให้ได้งานตามที่หวังนะครับ แต่งรูปไม่เป็นแต่พี่ขอให้น้องได้งานที่ดีสมดังที่หวังนะคะในเร็ววันค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขครับ ได้งานสมหวังมีแต่คนรักใจดีนะครับ และอื่นๆ คลิกเพื่อชมโพสต์ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวไทยรัฐวีได้สัมภาษณ์และพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ ซึ่งคือนางสาวควิลดาเพชรพิรม หรือดาวอายุ สามสิบเอ็ด ปีทราบว่าเป็นคนอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช กำลังหางานทำเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นพนักงานราชการหลังจบปวชปีสามแล้วเกิดอุบัติเหตุมีคนเมาขับรถข้ามเลนมาชนทำให้เดินไม่สะดวกต้องกายภาพอยู่ สองปีจนกลับมาเดินได้ปกติหลังจากนั้นต้องออกจากงานเดิมแล้วไปรับน้ำส้มขวดมาขายรายได้ไม่แน่นอนบางวันฝนตกขายไม่ได้ลูกค้าไม่เดินตลาด จึงอยากหางานทำที่มีเงินเดือนแน่นอนและเอาเงินมาจ่ายค่าบ้านค่ารถ ส่วนสาเหตุที่นำรูปไปโพสต์ลงในกลุ่มเพราะอยากให้คนช่วยแต่งรูป เนื่องจากเห็นหลายคนมาขอความช่วยเหลือแล้วได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้ไปถ่ายที่ร้านเพราะวันนั้นมีเงินติดตัวแค่ห้าบาทขายน้ำส้มไม่ได้ฝนตกหลังจากนั้นก็ไม่คิดว่าจะมีรูปมาเลือกเยอะและมีคนมาช่วยเยอะเลยมีคนให้กำลังใจทำให้ตนฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งตนอยากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์จึงได้แต่งเพลงนิดหน่อยเพื่อขอบคุณ